ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม วันรัฐฉานท่าขี้เหล็กนะครับ วันนี้ก็จะไปหน้าด่านนะครับ ไปทำบัตรนะครับ ข้ามแดนของไทยนะครับ ที่เขาให้ทำนะครับ ก็ ตอนนี้เขาเปลี่ยนบัตรใหม่นะครับเขาให้ทำบัตรใหม่ก็กันเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็มันทำเหมือนทุกครั้งแหละ แต่เราไปดูกันว่าคนเยอะไหมนะครับ ปกติทำคนมันจะเยอะมากนะครับ ก็เราไปดูกันว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับ โอเค ไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไป เอาไว้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไปหน้าด่านนะครับก็เรียกว่า แม่น้ำสายที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็ถึงวงเวียนแล้วนะครับ ตอนนั้นน้ำท่วมนะครับแต่พัง มันพังไปนะครับ นี่วงเวียนนี่เลยพังแล้วนะ ก็เลยเอาอะไรมาล้อมไว้นะครับ เข้าไทยแล้ว ไม่ถ่ายนะครับ ที่รถที่จะไปไทยก็เยอะมากนะครับ ป้ารถเยอะ นี่นะครับประตูด่าน ของพม่า ของเมียนมาขอไปครับ ซ้าย เข้าไทยแล้วนะครับนี่เข้าเขตไทยแล้ว ตรงนู้นนะครับตรงที่เราจะทำบัตร ตรงข้างในนี้เลยนะครับฟ้าคนเยอะอย่าง ที่เขารอนี่นะครับ คนเยอะมาก ฟ้าเดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ ก็มายืนรอนะครับ ไม่กล้าถ่ายเยอะอายเขา ตรงหน้าก็จะเขาจะรอนะครับประมาณ2แถว ไปตรงหน้านู่นนะครับ หน้านู่น ส่วนทางนี้ก็จะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะครับ ที่เข้าไทย นะครับรอเข้าไทย รถรอเข้าไทยไม่ค่อยเยอะนะครับ เริ่มเดินละ เข้าไทยครับ คนเยอะ วันก่อนนู่นคนเยอะกว่านี้นะครับมีวันอาทิตย์คนไม่ค่อยเยอะ ก็จะมีบัตรขาวนะครับที่เตรียมมาคือบัตรขาวกับ สมุดลายบีของผมนะครับ โอเค รอก่อน ร้อนเกินทุกคน ร้อนเกิน นั่นข้างในนี่นะครับ ที่เขาทำ แต่คนเยอะนะประมาณ20กว่าคน อากาศยังดีอยู่นะที่มันไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะว่า ภาคเหนือมันหนาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับวันรัชชาท่าขี้เหล็ก แล้วเป้าหมายข้างหน้า อีกไม่นานก็จะได้เข้าละจะถึงละนะครับ Yes จุดหมายก็ถึงแล้ว <laughs> เริ่มร้อน อันนี้ก็ไปไทยนะครับ รถไปไทย นี่ตรงหน้านี้นะทุกคน เขาทำกันตรงหน้านี้นะทุกคนตรงหน้าเนี่ย ก็ แต่ตอนทำไม่ถ่ายนะทุกคนไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า มันต้องทำเร่งรีบเนาะนะครับ เขาก็จะแบบถามชื่อนามสกุลเราแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะบัตรเก่าของเราไปนะครับจบนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ยบางคนก็ร้อน บางคนก็มาเช้าเลยนะครับ นิดเดียวทุกคนจะถึงคิวละ ยังไม่กี่คน เยี่ยม ขั้นตอนไม่ค่อยยากแต่คิวรอมันนานนะครับ เราก็จะเข้าไปแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ เข้าไปแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เสร็จนะครับ แล้วก็ถามชื่อถามอะไรก็ให้เรารอรับนะครับก็เสร็จนะครับ ขั้นตอนทำง่ายแต่เวลารอนานนะครับ แต่ก็ถึงละนะครับจะถึงละก็ขอจบคลิปตอนจบคลิปอ่ะก็ขอตรงนี้ไม่ขอถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยว จะถ่ายอีกทีตอนทำเสร็จนะครับก็จะถึงแล้วนะครับ เพราะเขาไม่ให้ถ่ายเนาะโอเคครับผม จะต่อไปตรงนู้นนะครับนี่ครับถ้าเราเตรียมสมุดนะครับของเรามานะครับ แล้วก็ที่เราจะเปลี่ยนคือ ตรงนี้นะครับทุกคนตรงนี้เห็นไหม การ์ดเล็กๆนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยน นะครับ เราต้องเปลี่ยนเขาเป็นแบบใหม่นะครับนี่คือแบบเก่านะครับ บางคนโดนนี่มีรูปผมด้วย บางคนโดนการกระบาดแล้วนะครับโดนการกระบาดเพราะว่า เขาไม่ให้ไปอีกรอบนึงแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนที่ตรงนี้นะ ให้เปลี่ยนตรงนั้นนะครับ ก็เลยเราต้องเปลี่ยนตัวนั้นนะครับ จะถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถึงแล้วจะถึงแล้วความรอคอย ไม่นานนะครับอีกไม่นาน เรามาไม่ถึงชั่วโมงนะครับตอนนี้เพิ่ง 40 กว่าเองนะครับบ่าย 2:40 กว่า ก็ บางคนมา 3-4 ชั่วโมงนะครับ โอเค ถ้าเราเป็นรายปีนะไม่ใช่ใบรถนะครับเตรียมแค่นี้มานะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรมามากนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ถึงแล้วรอบที่3ก็จะมีปั๊มเล็บมือด้วยนะครับสแกน ทุกคนเสร็จแล้วออกมาแล้วนะครับตอนนี้รอพ่อนะครับ ง่ายมากนะครับแค่ถ่ายรูปแล้วก็ ปั๊มนิ้วมือนะครับถ่ายรูปแล้วก็ปั๊มนิ้วมือก็เสร็จแล้วนะครับ แป๊บนึงทุกคน นี่แล้วเขาก็จะแบบ ติด แบบใหม่ให้เรานะครับคือ นี่ตรงนี้นะครับ คล้ายๆแบบเดิมเลยทุกคนนะคล้ายๆแบบเดิมเลย ก็20 บาทนะครับ เสร็จแล้ว รอพ่อออกมานะครับแล้วก็จะกลับแล้วนะครับ คนเยอะนะครับเริ่มมาเยอะละเมื่อกี้ ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ นะครับหลังจากเสร็จแล้ว โอเคนะครับรอไม่ถึงชั่วโมงก็ได้ทำแล้วนะครับ บ้านกัน อันนี้ก็ดูบรรยากาศใน เมืองท่าขี้เหล็กนะครับ ท่าขี้เหล็กตอนนี้ก็คนเยอะนะครับ ใกล้วันอายุวัฒนมงคลครูบาพระบุญชุ่มแล้วนะครับ คนก็เลยเยอะนะครับ ปกติจะจัดวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราทุกๆปีนะครับ กลับแล้วนะครับ บรรยากาศ ตรงที่เราไปสนามกอล์ฟ ที่นี่นะเป็นสนามกอล์ฟนะ นี่ นี่เขาจะปักไฟ สูงมากนะทุกคน ปักไฟใหม่นะครับเพื่อความสวยงามเป็นสีส้มนะครับ โอเค เดี๋ยวไปปิดคลิปกันที่บ้านนะครับ จะถึงบ้านแล้วนะครับ ไปกัน โอเค ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ ถามว่าไปนานไหมก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ให้เราถ้าคนที่ไม่มีรถนะครับ ให้เราเตรียมแค่ บัตรข้ามแดนของเรานะครับ ที่เป็นบัตรปีนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนเตรียมแบบนี้ ก็ เดี๋ยวจะสลับกล้องให้ทุกคนดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค นี่ทุกคนตอนนั้นนะครับที่เราจะต้องเตรียมไปคือมีบัตรข้ามแดนนะครับ บัตรข้ามแดนนี้ นะครับ ที่เป็นใบปีนะครับ หรือที่เป็นใบ 1,000 จาร์ดก็ มันจะเป็น เขาจะให้เป็นการ์ดเลยเนาะก็เตรียมแค่การ์ดไปนะครับ ก็เอาไปปุ๊บมันก็จะมีนี่นะครับ ทุกคน เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ทุกคนเมื่อกี้แดดมันสะท้อนเราไม่ค่อยเห็นเนาะ เปลี่ยนตัวนี้ทุกคน เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ ก็ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ บางคนนะใช้เวลาเป็น 3-4 ชั่วโมงนะทุกคน วันใหม่ๆนี่คือทำใช้เวลาประมาณโอ้โห 5-6 ชั่วโมงนู่นนะครับ นี่ก็เป็นของพม่านะครับ ของพม่าก็จะมีรูปเราและชื่อเรานะครับ ผมใช้เวลาใช้ข้ามด่านใช้แบบนี้ คนที่จะทำสมุดแบบนี้ได้นะครับ ต้องมีชื่อนะครับอยู่ในที่ดินในท่าขี้เหล็กนะครับ ถึงจะมีได้เชียงตุงทำไม่ได้นะครับทำได้แค่บัตรพันนะครับหรือบัตรเหงนะครับ ก็นี่เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ที่เราทำ ขั้นตอนที่เราทำนะครับ นี่เดี๋ยวเราว่ากัน นี่ทุกคนดู ทุกคนขั้นตอนที่ทำนะครับ ถามว่ายากไหมนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายมากนะครับ แค่มีอันนี้ไปนะครับ หนังสือสมุดไปนะครับ แต่การรอมันรอนานนะครับ รอนานนะครับ ซึ่งมันก็ไปยากตอนรอนานนี่แหละทุกคนนะครับ รอนานมากนะครับ ทุกคน ก็ถ้ารอถ้าถึงคิวเราแป๊บเดียวนะครับ ทุกคน ไม่ถึง 15 นาทีด้วยซ้ำนะครับ แค่ 10 นาที ยังไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำนะครับ แค่เข้าไปปุ๊บ เอาสมุดใบหนึ่งใบปีเนี่ยให้เขานะครับ ยื่นให้เขาปุ๊บ ก็เขาก็จะเอานำไปถอดนะครับ ถอดใบเก่าใบขาวเก่าของเรานะครับ ใบขาวเก่าของเราออก แล้วก็เขาก็จะนี่ ใบขาวเก่าเราออกนะครับ ใบขาวเก่าเราออกปุ๊บ แล้วให้เรายืนรอ เขาจะถ่ายรูปเรา ซึ่งถ้าเขาถ่ายรูปเราปุ๊บ เราก็ เขาจะให้เราปั๊มนิ้วมือนะครับ นิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งทั้งสองข้างนะครับ นิ้วโป้งทั้งสองข้าง ปั๊มปุ๊บ เขาจะขอตังค์ เขาจะบอกว่า 20 บาทนะ เราก็เอาตังค์ไปให้เขา 20 บาท แล้วเขาก็จะติดไปรอสักครู่ แล้วเขาก็จะติดใบใหม่นี้ให้เราปุ๊บ สแกนลายมือติด แล้วก็เขาจะขอตังค์ เราให้ตังค์เขาปุ๊บ เขาจะแบบติดใบใหม่ให้เราปุ๊บ ติดปุ๊บ แล้วก็เขาจะยื่นนะครับ ใบใหม่เนี่ยให้เรานะครับ อันนี้ใบเก่าแต่ข้างในใบใหม่ ที่เป็นใบเล็กๆนะที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ใบใหม่ให้เรา ก็จะเสร็จนะครับ ถามว่า ก็มันต้อง เราต้องรอดู ต้องรอดูตอนเวลานี่นะครับว่า คนเยอะหรือว่าคนน้อย ถ้าคนน้อยก็แป๊บเดียวเสร็จ แต่ถ้าคนเยอะก็รอนานนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ท่าขี้เหล็กอากาศหนาวนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องวันรัชฉานท่าขี้เหล็กด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ปีใหม่นี้ ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ผมผ่านพ้นสักทีนะครับ โอเค ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับ ใน YouTube นะครับ และในแฟนเพจนะครับ วันรัชฉานท่าขี้เหล็ก โอเค เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ใน ตต. นะครับ วันรัชฉานท่าขี้เหล็กเหมือนกัน ฝากไปติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฟิว